สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ เราพามาเจอกับรถแข่งกันหน่อยนะฮะสำหรับ YAMAHA Finn ที่จะลงรายการแข่งบุรีรัมย์พันเมตรนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับรถแล้วฮะแต่ว่าก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่รถ เป็นไง ไล่มาเลย มาดูมาดูช่วงหน้าก่อนดีกว่า ตามกฎกติกาแล้วก็พวกนี้ก็ต้องต้องต้องอยู่หมดนะ fairing ไฟหน้าไฟท้ายอะไรพวกนี้อยู่หมดนี่กฎเราอยู่ในมือแล้ว เดี๋ยวเราไล่ไปดูกันเลยดีกว่านะ ว่าทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าเป็นฟินนะฮะห้าสามชักเดิม กล่องเปิดก็คือกล่องอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ท่อนล่างเดิมนะครับ แล้วก็นักแข่งต้องเป็นมือใหม่ด้วย
มือใหม่
แล้วก็ รถรวมคนขี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล เกินได้ ก็ส่วนเฟรมก็เขาบอกว่าห้ามตัด ห้ามย่น ห้ามยืด ห้ามอะไรทั้งนั้นเลยต้องให้เป็นเฟรมเดิมๆนะ แล้วก็ ชุดสีก็ตกแต่งได้ เดี๋ยวชุดสีเราโหตกแต่งอย่างเฟี้ยวอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่า เราโดดเด่นทางด้านนี้ <laughs> แล้วก็ครอบไมค์คอนโซลแต่บังลมนะครับ ต้องอยู่นะครับ ระบบเบรก เบรกหน้าต้องใช้งานได้จริง
ใช่เบรกหลังถอดได้
เบรกหลังถอดได้อันนี้เราก็ไม่มีแล้วใช่ไหม
เนี่ยถอดไปแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ถ้าเบรกไม่อยู่จริงแล้วก็เอาตีนลากเอา
ใช่
<laughs> อ่ะมาดู เพราะตอนนี้ชุดชุดหน้านี่ยังไม่ใช่ของของตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้เอามาใส่แทนไว้ก่อนนะเอาไว้แบบเอาไว้ตั้งรถก่อน
ใช่ใช่อันนี้ ใช่ ใช่
นะแล้วก็เสื้อสูบก็จะเป็นเสื้อสูบที่
เสื้อสูบเดิมโรงงาน
เป็นเดิมโรงงานเท่านั้นห้ามใช้ของเทียบของก๊อปของแต่งใดๆทั้งสิ้น
แล้ว ใช่ ใช่ลูกห้าสิบสามมิล
ลูกห้าสิบสามใบวาล์วเดิม
อ่า
ล้างได้และไล่เบาได้ใช่ไหม
ใช่ ลิ้นเดิม
ลิ้นเดิม
ล้วง
นะห้าม modify ระบบส่งกำลังซ้ายขวาล่ะ
ก็ทำได้เต็มที่
ทำได้เต็มที่ก็คือคลัตช์ทำได้เกียร์ทำได้
ครับ เกียร์ไม่ได้
เกียร์ไม่ได้
ใช่เกียร์เดิม
แคม
แคมได้
แคมได้ นะมาดูตอนนี้เราแต่งอะไรไปบ้างแล้วนี่อย่างอย่างแรกเลยที่เราเห็นเด่นๆเลยคือนี่ท่อ
ท่อเลย
เป็นไง ท่อ
ท่อสร้างจาก
ดี เอส สี่ นะครับก็คือ
แดงสายสี่
แดงสายสี่นี่เองโอ้โห
ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะสปอนเซอร์เริ่มเข้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังขาดอีกหลายอย่างอะ
ยังขาดอีกเยอะนะ
ครับ
รีบๆหน่อยนะครับสนามแรกใกล้แล้วด้วยนะฮะขาดอีกเยอะนะครับใครสนใจนะครับเพราะว่าขึ้นโพเดียมแน่นอนนะครับคันนี้นะต้องมีนะครับหนึ่งถึงสามนี่ต้องมีนะฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
ต้องมีต้องมี
ต้องมีต้องมีอะไร
ต้องมีโพเดียมดิ
อ๋อ นี่นี่ก็เครื่องเสร็จแล้วนะ เหลือจัดสภาพอีกนิดหน่อย
ใช่ ก็เราเราเน้นชนะฟาวล์ซะส่วนใหญ่เพราะเราจะออกตัวดีๆไว้ก่อน
เออ อ๋อ
แล้วก็ส่วนมากเขาก็จะฟาวล์แพ้กันไปหมด
อ๋อ นี่ นี่เครื่องเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ
<laughs> นี่เครื่องเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้โหไวกว่าชาวบ้านอีกนะชาวบ้านเครื่องยังไม่เสร็จเลยนะ
โอ้ยเขาว่าคนอื่นเขาไวกว่า
เขาเขาวิเคราะห์กันเขาวิเคราะห์กันอย่างเดียวเลยเขายังไม่ได้ลงมือทำเลยนี่เราเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เหลือจัดสภาพอีกหน่อยก็วิ่งได้แล้ว
อ๋อก็
เทสได้แล้ว
ตอนนี้ขาดล้อนะครับแล้วก็โช้คหลังนะครับโช้ค
อ่าครับ
โช้คหน้านี่ก็ต้องเปลี่ยนนะ
ชก ชกหน้า ชกหน้าของเดิมของเดิมทำ
ตัด อ๋อของเดิม แล้วก็ระบบเบรกนะที่ยังขาดนะ
อ่า
ขาดโบ้อะไรเงี้ยนะ
อ่า ใช่ได้
<laughs> แล้ว
ยาง ยางด้วยยาง ช่วงนี้ยางก็ขาดนะ
ยางยาง ไอ อาร์ ซี นะครับโอ้ใครขอได้นะว่าขอด้วยนะ ขอส่วนลดยังดี
อ่า
สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ขนาดนั้นเลย
<laughs> แล้วน้ำมันนี่เราจูนอะไรตอน นี้
E E แปดห้า
อี แปดห้า
ใช่ E แปดห้า
นี่นี่แล้วก็เบาะปาดอย่างสวยนี่เราทำเบาะแล้วนะ
ป่ะนี่
ของร้านไหนเนี่ย
เบาะปะ เบาะซิ่งสุขสวัสดิ์
เบาะซิ่งสุขสวัสดิ์นี่ทีมงานนอนน้อยอ่าคุณคุณนะนอนน้อยเนี่ย
อืม
นี่ ก็รถใหม่ไม่ใหม่ก็ดูนี่นี่ยังอยู่เลยนี่
กระจก
กระจกยังอยู่เลย
แต่รถนี่เทสวิ่งมาแล้วนะร้อยสามสิบกว่าโลเนี่ยลองวิ่งมาแล้ว
ร้อยสามสิบกิโลนี่คือเราวิ่งไอ้ดูดูดูไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
ใช้งาน ใช่ เหมือน run-in เครื่องยนต์ไปในตัว
อืม แล้วมีมีอะไรอีกที่เราแต่งไปบ้าง
มีอะไรที่เราแต่งไปบ้าง ก็พวกลิ้นเร่งอะไรพวกนี้ที่เราล้วงไปแล้วอะไรพวกนี้
อ๋อ
ลิ้นเร่งนี่นะที่เราล้วง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใบของเดิมเราเอาไปล้วงมา
ลวงให้มันคืออย่างไรให้มันบาง
ให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันใหญ่ขึ้น
ให้มันใหญ่ขึ้น
ใช่ มันใหญ่ขึ้น
อ๋อให้ไอ้ไปปากมันใช่ไหม
ใช่ใช่ให้มันใหญ่ขึ้น
อืม
ก็ไม่
แล้วสำหรับไอ้กล่องของเราเราใช้ของอะไร
เอ พี ไอ
โอ้ เอ พี ไอ เอ พี ไอ ก็สปอนเซอร์เรานี่
ใช่
โอ้ดีใจจังเลย
ใช่ แต่แต่ตอนนี้กล่องยังไม่มานะ รอกล่องอยู่เหมือนกัน
อ๋อรอกล่องอยู่
ใช่
สรุปทันไหม
ทันทันนี่ต้องทันนี่
ทันนะ อ๋อโอเค
นี่ตอนแรกว่าจะติดเครื่องให้ดูแต่พอดีว่าไม่มีโซ่ เพราะว่า
อ๋อนี่ใช่นี่ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเราเอาโซ่ออกไป
โอ้อยากฟังเสียงซะหน่อย
เราเอาโซ่ออกไปแล้ว
เดี๋ยวไว้ไว้ไว้เอาคลิปเสียงมามาลงให้หน่อยนะ
ได้ได้ได้
เอ้เรามีคลิปเสียงอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราแทรกให้
ได้ได้
อันนั้นเป็นเป็นเป็นท่อเดิมอยู่ใช่ไหม
อันนั้นเป็นเป็นท่อแต่งท่อสูตร มันไม่ใช่ท่อนี่
อ๋อคนละอันกัน
ใช่คนละอันกัน
เดี๋ยวเอาไว้ฟังเสียงเล่นได้ก่อน
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวรอติดเลย ไม่เกินวันสองวันเดี๋ยวก็ติดแล้ว
โอเค
ได้
เดี๋ยวติดแล้วเดี๋ยวแทรกคลิปให้ดู
โอ้ยช่างเขาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงคันเนี้ย
ไม่หลับไม่นอนเหรอ
ปวดหัวไหมหรอ
นอนน้อยเหรอ
<laughs> ปวดหัว
นอนน้อยคืออะไรดีด
ปวดหัวไม่ใช่ช่างปวดหัว
ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องมันจะทำอะไรต่อดีใช่ไหม
ใช่
ไอ้นี่ออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มัน
อันนี้คือตัวติดแตรตัวติดไอ้ตัว fairing ใช่ไหม
ใช่ใช่ด้านหน้า
อ๋อ เอาออกนี่ลดน้ำหนักได้เลยนะ
แต่พักเท้าหลังนี่เขาตัดได้นะแต่ของเราไม่ตัดของเราจะไว้เดิมๆอย่างนี้
เพราะว่าเรากะเอาไปใช้งานต่อได้เลย
ใช่เราใช้งานต่อได้เลย
อ๋อโอเค
อันนี้เดี๋ยวของเราก็รอสวิงอาร์มา
สวยงามเป็นสวยงามแต่งด้วย
ใช่เป็นมิเนียมแต่ง
อ๋อ ผมก็เบาเข้ามาอีกเลย
ใช่
ขาตั้งคู่นี่ก็ต้องออกปะเนี่ย
ขาตั้งคู่ไม่แน่ใจอาจจะเอาออก
ก็เดี๋ยวดูน้ำหนักอะว่ารวมกับคนขับแล้วมันมันมันถึงร้อยยี่สิบไหม
ใช่ ใช่
ถ้าถึงก็ถ้าไม่ถึงก็ยัดมันเพิ่มให้มันหนัก
แต่โอ้ยไม่เป็นไรบอกเขากว้างนี่ฟินโหบอกให้ตลองเปิดบ่อให้ดูหน่อยบ่อกว้างนะ
ทำไม
ใส่อะไรไปได้นี่พูดถึงใส่อะไรถ่วงไปได้นี่ถ้าเกิดรถไม่น้ำหนักไม่พอ
อ๋อถ้าน้ำหนักไม่ถึงก็หินเหินใส่ไปนะ
ใช่ใส่เข้าไป
อ๋อ
กว้างอันนี้ใส่หมวกน็อกได้นะหมวกน็อกได้ครึ่งใบเลยนะเนี่ย
เอาใส่ใบครึ่งใบได้
ใช่ใส่ได้นะ
โอ้นี่เบาะปาดสวยนะ
อืมบอกป่าสวย
ผ้าเพิ่มนะ
เอาใจยามาฮ่าน่าดู
นี่มีโลโก้ด้วย
โลโก้ยามาฮ่านะ อันนี้รถเราต้องนี่ซื้อส่วนตัวเลยเนี่ย
เออ ลงทุนนะเนี่ย
ลงทุน
เออ แล้วไอ้แข่งนี่วันวันนี้อะไรนะ
สิบแปดสิบเก้ากุมภา
เดือนกุมภานะอย่าลืมนะ
ใช่บุรีรัมย์พันเมตรฝากด้วย
เออ ต้องมาแล้วโพเดียมอ่ะ
ต้องมาแล้วนะ
อืม
ที่หนึ่งเงินรางวัลเยอะนะที่ที่
ที่หนึ่งกันมาละ
สามหมื่น
ทำเป็นเล่นไป
โอ้โหสามหมื่นเลย
สามหมื่นหักค่าใช้จ่ายก็เหลือคนละพันกว่าบาทเอง
โอ้โหใครจ่ายเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เออ
เนี่ย
เนี่ยท่อสวยท่อสวย
เนี่ยทรง
แต่ท่ออาจจะต้องแก้อีกนิดหน่อยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ต้องลองติดเครื่องก่อนต้องลองวิ่งก่อน
ใช่ไหม ต้องลองก่อนต้องลองก่อน
ใช่
และไอ้พวกไอ้ของเหลวไอ้น้ำน้ำมันนี่เขาบังคับไหม
มันก็ใช้ได้ทั่วไปอ่ะของทั่วไปใช่ของทั่วไป
ทั่วไป มันไม่มีคอมเพรสเซอร์น้ำเครื่องมัน
น้ำมันเครื่อง
ถุยน้ำมันเครื่องนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องนะครับ
เดี๋ยวใช้ไม่มีน้ำมันเครื่องเดี๋ยวใช้น้ำมันพืชแทน
Liqui Moly อะไรพวกนี้นะมาเข้าได้นะ
ใช้น้ำมันพืชแทน
พืชแทนได้
ช่วงนี้ ต้องประหยัดหน่อย
ไอ้นี่ออกได้ไหม ออกไม่ได้
เลาะได้เลาะได้
เลาะเจาะได้แต่ต้องมี
แต่แต่ต้องเป็นโครงเดิมเลาะเจาะได้แต่ต้องเป็นโครงเดิม
อ๋อ
คือแบบให้บางเฉียบเป็นแบบบางเลยก็ได้แต่ต้องเป็นโครงเดิมอยู่
เออ ป้ายทะเบียนต้องมีไหม
ติดก็ติดแล้วแต่เหอะถ้างั้น
ไม่ไม่ ไม่มี
แล้วแต่เลย
เออ แบตเตอรี่อ่ะ
แบตเตอรี่ใส่ด้วย
เดิมหรือแบตเตอรี่แต่งได้ไฟแรง
เดิม แต่งแต่งก็ได้แต่งก็ได้
เอองั้นก็ไดนาโวลต์นะครับขอด้วยนะ
ไดนาโมหนักไป
ไปนะ
เราไม่ใส่แบตหนัก
แล้วพวกไอสายถักสายอะไรพวกนี้ ก็ไล่เบาได้อีกนะ
โอ้ ได้ได้ได้
แต่ว่าไม่มีงบแล้วนะ
ใช่
ซื้อรถหมดแล้วนะ
ใช่ซื้อรถหมดแล้ว
สวยสวยสวย
นี่จะบอกว่ารถเราเดิมไม่จริงกระจกยังไม่ได้ถอดเลยดูดิ
อืม ก็ นี่แหละ วันสองวันนี้ก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูว่า จะไปลงสนามแล้ว จะไปลองวิ่งดูแล้วใช่ไหม
ใช่
ว่า มัน มีอะไรต้องปรับต้องแก้นะ เดี๋ยวก็
ใช่
รอดูต่อไปคลิปหน้านะว่า
ฝากติดตามด้วย
จะอัปเดตไปถึงไหนแล้วฝากติดตามด้วย ว่าจะเอาคลิป วิ่งในสนามให้ดู หรือว่าซ้อมๆแอบซ้อมๆดูเวลาว่าเอ๊ะ
อืม
กี่วิกี่อะไรอย่างนี้นะเออ
อ่าอ่า
รอให้ทีมอื่นเข้ามาขิงกันเล่นนะ
อ่า
ว่าเออ นี่ร้านมือใหม่นะครับ ฝากด้วยนะ
อ่า
วิ่งได้เท่านี้เอง
อ่า
นะครับ
ฝากทีมด้วย ฝากทีมด้วย
ฝากทีมด้วย BBM Racing ครับ by มนตรีสุขสวัสดิ์ API TECH นี่จำได้ด้วยโคตรเฟี้ยว
นี่ นี่เออ
โอเคไป
แน่นอน